BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Innova นะคะ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max 78 วัตต์ พร้อมกรอบวงแหวน 7D นะคะ หลอด LED ที่ตัดหมอกนะคะ หลอด LED ที่ตัดหมอกเปลี่ยนได้ 3 สีนะคะ สีแรกจะอยู่ที่ 6,000K นะคะ ปิดค่ะ เปิดมาจะเป็น 4,300 นะคะ แล้วก็จะเป็น 3,000 นะคะ 3,000 เคลวินนะคะ ปิดเปิดใหม่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขอทางนะคะ ปิดเปิดใหม่ค่ะ กลับมาที่ 6,000 นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ สูงค่ะ cut off คมๆนะคะ ไฟสูงเป็น spot laser ค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ